ตอนที่ 59 งานวันพบปะมุสลิมะห์ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัตการัน เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อวันที่ 9 และ 10 เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ร่วมกับชมรมมุสลิมะห์ปัตตานี ซึ่งคำว่ามุสลิมะห์นั้นนะคะ ก็เป็นภาษาอาหรับค่ะ แปลว่าผู้หญิงมุสลิม ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพครอบครัวมุสลิม หรืองานวันพบปะมุสลิมะห์ครั้งที่ 7 มีผู้ร่วมงานซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงค่ะ นับหมื่นคน กิจกรรมในงานก็มีการบรรยายทางศาสนา กิจกรรมการออกร้านค้า นิทรรศการจากองค์กรต่างๆ มีการตรวจสุขภาพ แต่ที่เน้นหนักมากนั้นนะคะก็คือ การฟังบรรยายทางศาสนาจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและต่างประเทศค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และส่งเสริมจริยธรรมทางศาสนา เพื่อนำไปสู่การสร้างครอบครัวที่เข้มแข็งต่อไปค่ะ คุณซีตีมาเรียมบินเยาะจากเครือข่ายผู้หญิงเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ได้ไปสัมภาษณ์คุณสุวรรณาสาแม ประธานชมรมมุสลิมะปัตตานี ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และแนวคิดในการสร้างครอบครัวให้เข้มแข็งค่ะ
คุณผู้ฟังคะ วันนี้ดิฉันมีโอกาสมาร่วมงานพบปะมุสลิมะของจังหวัดปัตตานี ตอนนี้ดิฉันอยู่กับประธานมุสลิมะคุณสุวรรณาสาแมหรือกะฟะนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
กะฟะคะ กิจกรรมรูปแบบและวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างไร อยากให้กะฟะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
วัตถุประสงค์และรูปแบบของการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะก็การจัดกิจกรรมของเรานะคะในครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความเป็นเอกภาพของมุสลิมะก็คือเราแสดงออกให้เห็นว่ามุสลิมะนี้เรามีความสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้เมื่อเรามารวมตัวกันเป็นกลุ่มนะคะก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มและโดยเฉพาะศักยภาพของมุสลิมะนี่ก็จะเป็นคนที่สามารถสร้างมาจากครอบครัวค่ะก็คือมุสลิมะนี่จะเป็นใหญ่ในครอบครัวเพราะฉะนั้นมุสลิมะสามารถที่จะจัดการให้ครอบครัวนั้นเป็นพื้นฐานในการสร้างศักยภาพของมนุษย์ได้ค่ะ
กะฟะคะ ความคาดหวังของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการสร้างต้นแบบที่ดีให้กับมุสลิมและมุสลิมะห์ทุกคนใช่ไหมคะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะเราคาดหวังว่ามุสลิมะแต่ละคนนะคะปัจเจกชนนะคะก็มุสลิมะแต่ละคนนี้มีศักยภาพในครอบครัวแล้วก็สามารถที่จะสร้างความเป็นมุสลิมหรือมุสลิมะให้กับบุคคลในครอบครัวซึ่งเป็นลูกหลานของเขาอะค่ะคือในการจัดกิจกรรมของเรานี้เราจะพยายามเสนอว่ามุสลิมะนี่คือจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในครอบครัวแล้วก็มุสลิมะจะต้องใช้หลักการอิสลามมาสู่ภาคปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะเพราะว่าเรามั่นใจว่าหลักการของศาสนาอิสลามนี่เป็นสิ่งที่สามารถแก้ปัญหาสังคมได้ค่ะ
กะฟ้าคิดว่าความเจริญทางด้านวัตถุมีผลกระทบกับเยาวชนลูกๆของเราและเราในฐานะคนเป็นแม่ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ
สังคมมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะถ้าดูพื้นฐานเดิมก็คือเรามีศาสนาในเรื่องของความรู้ด้านศาสนาเราจะได้เปรียบในสังคมของภาคอื่นของประเทศไทยแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่อาจจะเป็นเพราะว่าการเจริญเติบโตทางวัตถุที่รวดเร็วก็ทำให้บุคคลของเรานี้ไม่สามารถรับกับกระแสตรงนี้ได้อาจจะเป็นว่าเยาวชนที่เป็นคนใน3จังหวัดภาคใต้นี้อาจจะได้รับกระแสนิยมด้านวัตถุสูงเกินจนเขาไม่สามารถจะปรับตัวได้ให้แสดงจุดยืนของตัวเองไว้ได้แล้วก็เลยไหลไปตามสังคมปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเขาไปเชื่อฟังกับบุคคลอื่นมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือรูปแบบของครอบครัวในปัจจุบันจะเป็นครอบครัวเดี่ยวผู้ปกครองหรือพ่อแม่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะออกทำงานนอกบ้านแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลลูกทำให้ความอบอุ่นในครอบครัวนั้นน้อยลงเด็กๆเยาวชนจึงมีปัญหาในเรื่องต้องการความอบอุ่นมากแต่ว่าไม่ได้รับตรงนี้อย่างเพียงพอค่ะก็เลยทำให้เขาเกิดปัญหาได้ค่ะกิจกรรมตรงนี้นะคะเราขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างจิตสำนึกให้กับมุสลิมะที่จะกลับไปสู่ครอบครัวของตัวเองแล้วก็พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวแล้วก็นำหลักการมาใช้ในการบริหารในบ้านนะคะนำหลักการอิสลามมาใช้อย่างถูกต้องอะค่ะ
กะฟ้าคะกะฟ้าคิดว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้สิ่งดีๆที่กะฟ้าอยากให้เกิดกับครอบครัวมุสลิมใน3จังหวัดของเราคืออะไรคะ
ก็สิ่งที่เราคาดหวังไว้มากที่สุดจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็คือเราอยากให้มุสลิมะทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งนี้ค่ะให้ความสำคัญให้กับตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าเราคือคนหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงครอบครัวของเราได้นะคะแล้วก็อยากจะให้เรานั้นกลับไปแล้วใช้ความรู้สึกในการที่จะพัฒนาครอบครัวของเราตรงนี้ค่ะกลับไปปฏิบัติจริงๆทางเรานี้อยากจะเสนอกิจกรรม ในครอบครัวอย่างหนึ่งที่จะให้เราเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะก็คือการทำฮะลักกอฮ์ กลุ่มศึกษาในครอบครัวค่ะก็คือในรูปแบบของฮะลักกอฮ์ที่ว่านี้ก็คือเรามานั่งพูดคุยกันถ้าเราไม่ได้วันละ1ชั่วโมงเราก็อาจจะ1สัปดาห์และ1ชั่วโมงนะคะเรามานั่งล้อมวงกันสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดพ่อแม่ลูกหรือถ้ามีคุณย่าคุณยายก็รวมกันทั้งหมดเลยนะคะแล้วเรามาคุยกันอาจจะว่าใช้1อายัดกุรอานมาคุยกันว่าเราสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้อย่างไรอะค่ะหรือเอาฮะดีษมาอีกหนึ่งบทเพื่อเพิ่มว่าท่านนบีในสมัยอดีตท่านนบีได้ทำไว้อย่างไรบ้างค่ะก็ตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สมาชิกนั้นในครอบครัวนั้น ซึมซับเอาความเป็นอิสลามโดยที่ไม่ต้องไปเครียดต้องไปนั่งเรียนนะคะแต่เขาได้โดยที่เกิดจากการพูดคุยระหว่างบุคคลในครอบครัวและจะให้เขาจิตติดอยู่ในใจเขานานถ้าเราทำไปอย่างนี้นานๆนี่จะทำให้เขาเป็นคนที่มีความรู้สึกความเป็นมุสลิมมากขึ้นเขามีแนวทางที่จะปฏิบัติในชีวิตของเขามากขึ้นแล้วก็มีจุดยึดที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่มากระทบที่เป็นกระแสวัตถุนิยมหรือกระแสความเป็นยาฮิลียะห์ที่เข้ามาก็ไม่สามารถที่จะทำลายเขาได้ค่ะนั่นคือความเข้มแข็งที่มุสลิมะสามารถทำได้นะคะก็สุดท้ายก็คือมุสลิมะอย่าลืมว่าเราไม่สามารถเป็นอิหม่ามให้กับทุกคนได้แต่มุสลิมะสามารถสร้างอิหม่ามได้ค่ะ
สุดท้ายนะคะเราก็ได้ ทราบถึงความรู้สึกถึงประธานชมรมมุสลิมะว่าเขารู้สึก อย่างไรเขาต้องการอะไรเราในฐานะเป็นมุสลิมะเป็นคนในพื้นที่เยาวชนคือบุตรหลานของเราถ้าเราซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ร่วมกันช่วยอบรมดูแล บุตรหลานของเราแล้วใครเล่าจะมาดูแลบุตรหลานของเราเพราะเราเป็นผู้หญิง ผู้ชายเป็นอาภรณ์ซึ่งกันและกันจะต้องช่วยกันดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันขอฝากบุตรหลานไว้กับครอบครัวเพราะว่าลูกหลานของเราจะดีได้ก็เริ่มต้นได้ที่ครอบครัวนะคะ
ขอขอบคุณคุณซิตีมาเรียมบินเยาะจากเครือข่ายผู้หญิงเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ที่ได้ไปสัมภาษณ์คุณสุวรรณาสาแมหรือกะฟะประธานชมรมมุสลิมะปัตตานีค่ะซึ่งคุณสุวรรณาก็ฝากไว้นะคะว่ากิจกรรมการนั่งล้อมวงพูดคุยกันในครอบครัวพูดคุยกันในเรื่องของศาสนาเรื่องแบบอย่างที่ท่านศาสดาทำไว้เป็นสิ่งที่ทุกครอบครัวควรทำค่ะ คุณผู้ฟังคะแล้วผู้มาร่วมงานโครงการพัฒนาศักยภาพครอบครัวมุสลิมหรืองานวันพบปะมุสลิมะครั้งที่ 7 มีความรู้สึกอย่างไรเราไปฟังกันค่ะ
การที่เรามารวมตัวกันทำให้ประชาชาติของเรารู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากขึ้นและพี่น้องของเราเกิดความเข้มแข็งนะคะ
ได้รู้จักผู้หญิงเก่งๆหลายคนที่ว่าเข้ามาคุยมาพูดกันทำให้เรามีความรู้สึกตระหนักมากยิ่งขึ้นว่าโลกทุกวันนี้เป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าได้อะไรหลาย ๆ อย่าง
คือรู้สึกดีตรงที่ว่าเราได้เรียนรู้หลักการเป็นมุสลิมะที่มีเกียรติอันถูกต้องและเที่ยงธรรมสำหรับชนชาวมุสลิมะทุกคน
เมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้วคุณผู้ฟังจะเห็นว่างานพัฒนาศักยภาพครอบครัวมุสลิมหรือกิจกรรมที่ให้ความรู้กับคนในสังคมในประเด็นศาสนาและจริยธรรมเป็นสิ่งที่ต้องส่งเสริมให้มีกันมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ดิฉันอัศรา ลัทการันต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรปและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม